สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องของลุงอยากเล่านะครับพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของเราก็หลักๆก็พระสมเด็จนะครับวันนี้ก็นำมาอีกหนึ่งองค์ นะครับเป็นพิมพ์สมเด็จ เส้นซุ้มเล็กๆนะครับนะ องค์พระ พิมพ์นี้ก็จะตื้นๆนะครับ ดูทรงพิมพ์ก็จะออกแนว นะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะ นะครับนะเราชมแบบ ดูกันแบบสายอนุรักษ์นะครับนะ สำหรับพระผมที่มาลงทุกองค์นี้ก็ต้องเป็น พระที่ มีการนะครับเช็คพลังนะครับจับพลัง องค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับนะองค์นี้แม่เหล็กดูดติดแร่ เขาจะมีแร่สีแดงๆนะครับนะแม่เหล็กจะดูด ดูดติด นะครับแล้วก็เช็คพุทธคุณก็คือ เช็คพลังนะครับก็มีพลังพุทธคมนะครับของ ของหลวงพ่อนะ อันนี้สายนะครับสายอนุรักษ์นะครับจะ นิยมกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นอีกองค์หนึ่งที่เรานำมาชมกันนะครับนะ นี่ เป็นเส้นซุ้มบางๆนะครับก็จะ ข้างหลัง แตกลายนะครับหลายคนก็บอกว่าแตก หลักผักชีนะครับหรือว่ายังไงก็ว่ากันไปนะครับนะแต่ บางท่านเขาว่าแตกหลังก็ไม่เล่นนะครับพระสมเด็จแตกหน้าไม่แตกหลัง แต่เราได้มาอย่างนี้นะครับนะก็ได้มาสวยๆ เนื้อ ออกแนว คล้ำๆนิดนึงนะครับนะพิมพ์ตื้นๆเส้นซุ้มบางๆอ่ะเดี๋ยวมาดู step ใกล้ลงมาอีกหน่อย นะครับ step นี้นะครับใกล้ลงมาอีกนิดนึง นี่นะครับ step นี้ใกล้ลงมาอีกนิดนึง เราก็จะเห็นนี่นะครับ เห็นความแตก เห็นมวลสารที่เป็น มวลสารชิ้น เป็นก้อนๆนะครับแล้วก็ก็แตกแตกลายแตกแตกออกจากมวลสารนะครับแตก ขอบมนเส้นซุ้มบางๆนะครับฐานก็ บางๆ พระพิมพ์นี้ จะเป็นพิมพ์ตื้นนะครับเป็นพิมพ์ตื้นเส้นซุ้มบางนะครับฐานก็บาง องค์พระนี่ยุบ นะครับแทบ แทบจะ เสมอพื้นพื้นผิวเลยนะครับเนี่ยนะครับ ยุบมากนะครับแล้วเราชมด้านหลังกัน เนี่ยด้านหลังก็จะแตกแบบนี้นะครับ แตก แตกเป็นจุดๆนะครับแตก แยกออกไปเป็น เป็นจุดๆนี่นะครับมวลสารชิ้นใหญ่ๆมวลสารเก่า เนี่ยนะครับก็ให้ชมกัน นะครับสำหรับ องค์นี้นะครับเป็น พระที่เราเราได้มานะครับได้มาใหม่ แล้วก็มีเยอะนะครับพระสมเด็จผมเยอะนะครับสะสมไว้ หลายรูปแบบหลายพิมพ์ทรงหลาย หลายวัดนะครับแต่หลักๆแล้วเราก็จะเช็คพลังนะเป็นพระ สาย พุทธคุณนะครับนะไม่ได้สายสากลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เข้ามาชมแล้วก็พิจารณานะครับนะว่าเราจะเล่น แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ใกล้ๆกันดูนะครับนะ เจาะมวลสารกันนิดนึงนะครับ นะครับเดี๋ยวปรับนะครับ ดูใกล้ๆดูเนื้อหากันนะครับ นี่นะครับนะพอปรับมาใกล้ๆเราก็จะเห็นนะครับเห็นเนื้อหาเห็นมวลสารดูเส้นซุ้มข้างกันก่อนนี่ นะครับมวลสารหลัก จะมีแร่นะครับมีแร่หลายชนิดเลยเป็น เป็นแร่คล้ายๆเงินก็มีนะครับมีเป็นเม็ดเม็ดเม็ด คล้ายๆทองก็มี นะครับแต่ส่องเจอแสงไฟเนี่ยสีก็จะเปลี่ยน ก็จะดูยากนิดนึงนะครับนี่อ่ะ ดูการแตกนะครับแตกลึก แล้วก็ไล่สีนะครับ อ่ามุมนี้นะครับชมมุมนี้ เห็นไหมครับเส้นซุ้มนี่แทบเสมอพื้นผิวเลยซุ้มนี่ยุบบางมากนะครับ ซุ้ม องค์นี้ จะมีแร่นะครับสีแดงๆนะครับแร่สีแดงๆ พระชุดนี้ที่ได้มานะครับก็จะเป็น มีแร่ขึ้นทุกองค์เลยนะครับ สีแดงๆนี่ บางท่านก็เรียกแร่เหล็กไหลไฟดำนะครับบางท่านก็เรียก แร่ดอกมะขามนะครับนะก็มีเรียกกันหลายแบบ แต่หลัก สำคัญของเขาก็คือใช้แม่เหล็กแรงสูงก็จะ มีการดูดนะครับแต่แม่เหล็กธรรมดาก็จะไม่ไม่ทราบนะครับจะไม่สามารถ วัดได้อาจจะวัดได้น้อยนะครับนะ นี่นะครับ เนี่ยมวลสารเก่าแล้วก็แร่ขึ้นมาเป็นจุดสีแดงๆนะครับ จะเดือดขึ้นมานะครับแร่นี่เขาจะเดือดขึ้นมาเป็นจุดสีแดงๆถ้าเราไม่สัมผัสก็จะเป็น ตุ่มๆขึ้นมาเลยนะครับเป็นเม็ด ที่ลอยขึ้นมาบนพื้นผิวเลยนะครับแต่ดูการแตกนะครับแตกลึกสวยนะครับพวกนี้ นี่นะพื้นผิวนี่เสียนเสียนอยู่ตรงนี้นะครับ เสียนพระ เส้นซุ้มก็จะเล็กบางนะครับพวกนี้เนี่ย เส้นซุ้มก็จะเป็นแบบนี้ มีการแตก มีการ ล้าว ขอบเขาก็จะไล่สีขึ้นมาสวยงามนะครับ พระชุดนี้นะครับก็ อยู่ใน ในรังของ นะครับคาบดีซึ่ง ท่านได้มีความเมตตามอบมานะครับนะเราก็นำมาให้ชมกัน เนื้อหาพระจะเป็นเนื้อคล้ายๆกายศาสตร์นะครับ นะครับชุดนี้ก็ได้มาหลายองค์ เดี๋ยวก็จะทยอยมาให้ชมกันนะครับมันมีหลายรูปแบบหลายเนื้อนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ลงแตกลายงาเนื้อปูนกังไสนะครับเนื้อปูนเพชร ซึ่งแกร่งมากนะครับเนื้อจุดที่ลงไปสามองค์ที่แล้วก็เนื้อแกร่ง อันนี้ก็จะออก เป็นแนวหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มผสมตังอิ้วหนึกนุ่มนะครับนี่ ดูแร่นะครับที่เยิ้มขึ้นมา สีแดงๆนะครับนะเป็นน้ำแร่ ดอกมะขามนะครับเขาจะผุดขึ้นมาจากผิวเลยนะครับนะ นี่องค์พระนะครับ ตามซอก ซอกหลักแร่เห็นไหมครับก็จะมีแร่แดงๆผุดขึ้นมาเพราะนั้นเป็นเป็นจุดสังเกตนะครับเป็น ที่ให้เราเนี่ยได้พิจารณาเล่นพระนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนนะ ผมก็มีให้ชมแบบนี้นะครับแต่เราไม่ได้เอามาจากแผงนะครับ พระชุดนี้เป็น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มอบมาทางนั้นนะครับนี่ อันนี้จะเป็นนะครับ ดินกำแพงนะครับ นะแล้วขอบขอบเขาก็จะมีแร่เดือดขึ้นมา เป็นเหมือน สนิมนะครับ นี่นะครับมวลสารเขา นี่นะครับดูพื้นผิวดูการแตก ธรรมชาตินะครับแบบนี้ก็ใช้การเวลานะครับยุบย่นแล้วก็แตกลาย นี่นะครับแร่ เขาจะเยิ้มขึ้นมาเป็นจุดๆสีแดงๆนะครับ นี่ด้านหลังนี่ครับ นี่แตกเห็นไหมครับ ขอบข้างก็จะเป็นรอยตัดสวยงามนะเดี๋ยวให้ชมขอบข้างกันนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เราปรับ ปรับชมขอบข้างนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขอบ นี่ขอบสันขอบนะครับเนี่ย สันนิดหนึ่งสันขอบนี่นะครับชัดไหมครับนี่ ด้านข้างเห็นมวลสารนะครับหลายสี นะ เดี๋ยวดูสันขอบกันอ่ะพลิก นี่นะครับ ดูมวลสารนะครับมวลสาร เขาจะมีแร่ผุดขึ้นมาเป็นจุดสีแดงๆแม่เหล็กจะดูดติดนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับแร่จุดสีแดงๆเนี่ย นี่เป็นแร่ แร่ดอกมะขามนะครับบางท่านก็บอกว่าแร่เหล็กไหลนะครับก็เรียกกันไปนะครับ ตามแต่ผู้รู้นะครับเราก็ฟังมานะครับ แต่เนี่ยมีเยอะมากนะครับสำหรับองค์นี้มีเยอะมาก ขึ้นทางข้างก็เห็นจะชัดนะครับพื้นผิวเราก็จะไม่ จะพบได้จุดห่างๆนี่นะครับมวลสาร นี่นะครับที่สันก็จะเป็นแบบนี้ ดูจุดนี้ตรงนี้มวลสารเห็นไหมครับ สันขอบจุดนี้จะมีหลายสี นี่นะครับ เห็นมวลสารชัดเจนนะครับนะ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่สวยงามนะ อีกองค์หนึ่งที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาปรับชม แบบ ใกล้ๆกันนะครับเพื่อจะปิดท้ายคลิปนะครับตอนนี้ก็สิบนาทีแล้ว นี่นะครับ ให้ชมมวลสาร จะจะไปเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมวลสารเขา นี่บริเวณฐานนะครับชั้นล่างในขอบ นี่นะครับ ในชั้นล่าง เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับปรับให้ชัดและชัดชัดแล้วก็หมุน ซ้ายขวาให้ดูเพื่อความสวยงามนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะทยอยให้ชมนะครับพิมพ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่เรามาให้ชมกันนะครับ นะครับมาจุดไว้ตรงนี้นะครับหากชอบก็กดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตามนะครับจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ